สวัสดีค่ะ มาพบกับครูไอซ์ อี พี สอง ค่ะ กับการฝึกเต้นบาสโลปค่ะ วันนี้เรามาฝึกเต้นบาสโลปง่ายๆกับชมรมฟ้าหลังฝนค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นให้กับสมาชิกโดยการทบทวน การเต้นบาสโลปของครูดีมานะคะ เอาไว้ เพื่อที่จะไปฝึกและก็สามารถ กลับมาเต้นใหม่ได้ในครั้งหลังนะคะ เพราะว่าบาสโลปถ้าเราไม่เต้นก็ลืมนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยการออกทางขวาทุกครั้งนะคะ เริ่มจากการเดินขึ้นหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตบมือด้วยนะคะ สเต็ปนี้ ลงหลังค่ะ ห้า หก เจ็ด และแปด จากนั้นเราจะแยกไปด้านข้างค่ะ พร้อมกับหมุนมือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดค่ะ เป็นจังหวะตามสเต็ปที่สอง แล้วก็ต่อด้วยแมมโบ้สี่ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือจบสามสเต็ปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะซ้ำอันเดิมค่ะ ขึ้นหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะหมุน สี่ทิศทำยังไงต่อเริ่มเลยนะคะโดยวิธีการหมุนก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบมโบ้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันค่ะ ห้า หก เจ็ด และแปด เห็นไหมคะ มาสู่ทิศต่อไป เราก็เหมือนเดิมค่ะ ซ้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้ไปต่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด มาสู่ทิศอีกทิศหนึ่งแล้วค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แมมโบ้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันค่ะ ห้า หก และแปด ก็จะมาอีกทิศหนึ่งนะคะ เป็นการหมุนสี่ทิศค่ะ ง่ายๆเนาะ สาม สามสเต็ปนะคะ คราวนี้ เมื่อเราได้แล้ว เราลองมาเข้าเพลงกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเต้นพร้อมๆกันนะคะ เราจะเต้นทิศหน้าก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อได้แล้วเราก็จะหมุนสี่ทิศภายในคลิปเดียวนะคะ เรามาลองฝึกกันค่ะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ได้เวลาจีหอย
เก้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้น สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั่งสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมานั่งเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนาล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นละโตการมันเป็นโตมากัดพวกเขาในนามันเป็นโตมากัดพวกเขาในนา
แลมโบ้ค่ะ
จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปาบมากินหอยอับดีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดี
เดี๋ยวเราจะหมุนนะคะสี่ หนึ่ง หกหมุนค่ะ ขึ้น
มันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเรา ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำกลอนฟอนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมายินดินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย จีหอยจีหอย เอ้า ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำกลอนฟอนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมายินดินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้า กันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็ยินมาจักหน่อยตะเวนคำคอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย
ค่ะได้แล้วเนาะ นะคะวันนี้ฝากคลิปนะคะและอย่าลืมกดติดตามคลิปให้ครูไอซ์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ